ขอทักทายพี่น้องสายเขียวในวันหยุดนะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 12 เดือนมิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้ก็มาส่งต้นไม้เหมือนเดิม ช่วงนี้พายุเข้านะฮะ ที่อีสานนี่ก็ หรือที่อุบลนี่ก็ฝนตกลิน ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ วันนี้ไปรษณีย์ยังเปิดอยู่นะฮะ ยังเปิดอยู่ ก็เลยได้มาจัดส่งต้นไม้2กรง2จังหวัดนะครับ ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ไปที่ อำเภอบ้านผือนะครับ จังหวัดอุดร นี่ครับ พี่น้องของเราก็ได้ดู YouTube นี่นะฮะ ติดตามใน YouTube สนใจก็เลยเข้าไปติดต่อ ใน Facebook อีกทีนะครับ แล้วก็ได้โทรหากันนะฮะ โทรพูดคุยกันนะครับ คนสั่งนี่ก็ยังทำงานประจำอยู่นะฮะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาดูต้นไม้กันนะครับ ว่ามีต้นไม้อะไรบ้างนะครับผม นี่ครับที่เห็นอยู่นี้คือต้นมะริดครับผม มะริดหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นไม้ทางใต้ครับ ซึ่งไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนะฮะ แต่ว่าปีนี้น่าจะรู้จักกันดีแล้ว เพราะว่ากำลังดังนะฮะ ใบของเขานี่ก็สวยงามนะครับ ถ้าต้นใหญ่นี่ก็จะใบใหญ่กว่านี้นะฮะ ใหญ่ขนาดฝ่ามือ แล้วก็ลูกกินได้ครับพี่น้อง ลูกกินได้ ลายไม้ก็สวยงาม ทรงพุ่มก็สวยงามนะครับ ที่สวนเขียวหมื่นปียังมีอยู่นะครับ ส่งต้นละ 130 บาทรวมค่าส่งนะครับ ถัดมาก็จะเป็นไม้สักครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูข้างล่าง ไม้สักนี่ครับ ไซส์ขนาดนี้ความสูง 40 เซน ขึ้นนะฮะ ก็ตกต้นละ 10 บาทนะครับ มีสะเดาเทียมนะครับเนี่ยฮะต้นสะเดาเทียม ก็ 10 บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้เรียกว่าต้นกระพี้เขาควาย พี่น้องรู้จักไหมฮะ เป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนไม้พยุง ลายไม้ก็สวยงามเหมือนไม้พยุงนะครับ เป็นไม้ที่ชอบในที่โคกที่ดอนนะฮะ เป็นไม้ถิ่นทางอีสานนะครับ ที่โคกที่ดอนครับพี่น้อง ลายไม้สวยงามนะฮะ ปลูกเอาไว้ให้เป็นมรดกแก่ลูกหลาน 20-30 ปีไปนะฮะ มูลค่า มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ อันนี้เรียกว่าต้นเขี้ยมขนองครับ ไม่ใช่ไม้เขี้ยมจากทางใต้นะฮะ แต่เป็นเขี้ยมขนอง แถว เขาใหญ่มีเยอะนะครับ วงเล็บอดีตนะฮะ <laughs> ปัจจุบันนี้ก็เหลือน้อยแล้วฮะเพราะว่าถูกแทนที่ด้วย ป่าข้าวโพดหรือว่า ไร่มันสำปะหลังนะฮะนี่ครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะฮะเหมือนไม้พยอม นะครับก็ค่อนข้างหายากนะครับน่าปลูกนะฮะ ข้างในที่เห็นนี่ครับ นี่ครับ อันนี้กลันเกลา นะครับคนอีสานเรียกต้นมันป่า ก็เป็นไม้ที่น่าปลูกนะครับ ชอบทั้งที่โคกและที่ลุ่ม ลายไม้สวยงามดอกมีกลิ่นหอม ดอกสีเหลืองเหมือนดอกเข็มนะฮะ ไม้ของเขา ก็เนื้อไม้นี่ปลวกมอดไม่เจาะไม่กินนะครับเพราะว่ามีน้ำมันอยู่ในตัว เนื้อไม้นี่เนียนละเอียดนะฮะสีออกเหลืองๆนะครับ สีออกเหลืองๆ ทำเป็นเครื่องเรือนเฟอร์นิเจอร์ โอ้ราคาหลายตังค์มากนะครับน่าปลูกครับพี่น้องใครที่ยังไม่ปลูกก็แนะนำอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็10 บาทนะครับพี่น้อง10 บาทหมดเหมือนกันนะครับ นี่ก็ต้นพยุงนะครับ พี่น้องรู้จักดีอยู่แล้วไม้พยุงนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยววนไปข้างหลังนะฮะ นี่ครับการจัดส่งแบบกรงครับพี่น้อง จะไม่ได้ถูกอะไรกดทับนะฮะนี่ใบไม้แดงครับ ไม้แดงก็น่าปลูกนะฮะนี่ครับ ผมก็จะเขียนชื่อเอาไว้ครับพี่น้องเผื่อเพราะว่าพี่น้องบางคนก็ไม่รู้จักต้นไม้นะฮะอย่างเช่นอันนี้ก็เขียนว่ามะฮอกกานีนี่ครับ ก็จะใส่ไว้ในถุงแบบนี้นะฮะ10 ต้นต่อถุงนะครับเวลาไปถึงพี่น้องนี่ก็ยกลงเป็นถุงเป็นถุงไปเลย ง่ายสะดวกนะครับ มีใบกันเกลาครับพี่น้อง มีพี่น้องหลายคนยังสงสัยว่าเอ๊ะเขา แล้วจัดส่งแบบนี้เขาจัดส่งไปถึงบ้านยังไงนะฮะว่าอย่างนั้นนะครับ เขาก็จะมีรถนำส่งเหมือนรถเคอรี่ครับพี่น้องเป็นรถตู้เหมือนกันอย่างนั้นนะฮะหรือว่า มีรถนำส่งนะครับก็จะยกทั้งกรงนี้ไปเลย นะครับยกทั้งกรงนี้ใส่รถ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถปิกอัพนะฮะที่มีตู้ครับผม เสร็จแล้วก็ไปถึงบ้านเขาก็จะเปิดกรงแบบนี้นะฮะแล้วก็ค่อยยกลงครับพี่น้อง บริการส่งบ้านพี่น้องไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง นะครับอย่างเช่นอันนี้ส่งไปอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะฮะ ห่างจากอุบลนี่ก็โอ้โหหลายร้อยกิโลมากนะครับ ทุกวันนี้การขนส่งสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นโควิดด้วยฮะช่วงโควิด ผมก็งดเดินทางนะครับไม่ได้ขับรถไปส่งต้นไม้เองมา หลายเดือนแล้วครับแต่ว่าจะส่งแบบนี้ ก็สะดวกดีนะครับ แล้วก็พี่น้องก็ อีกกรงหนึ่งกันนะครับซึ่ง อยู่ด้านในนะครับ กรงนี้ก็ส่งไปที่อำเภอบ้านแพงนะฮะจังหวัดนครพนม เดี๋ยวเปิดกรงให้พี่น้องดูนี่ครับ มีต้นสักนี่ครับผม สักขนาดนี้ก็10 บาทเองครับพี่น้อง นี่ครับ น่าปลูกนะฮะ ไม้สักพี่น้องหลายคน ช่วงแรกปลูกแล้วก็โตเร็วมากดีใจมากนะฮะ แต่พอถึงเข้าหน้าฝนนะฮะปรากฏว่าน้ำท่วมฮะตาย <laughs> ไม้สักเป็นไม้ที่ไม่ค่อยชอบน้ำนะครับไม่ชอบเลยนะฮะ ฉะนั้นพี่น้องอย่าไปปลูกในที่ลุ่มนะครับ ต้องถ้าเป็นที่ลุ่มนี่ก็ต้อง ยกโคกยกคันคูให้สูงๆนะครับไม่ชอบน้ำนะฮะชอบที่โคกที่ดอนถ้าเจอน้ำเมื่อไหร่ก็กลับบ้านเก่าวันนั้นนะฮะ <laughs> นะครับฉะนั้นการจะปลูกต้นไม้ก็ต้องศึกษาด้วยนะฮะอันไหนชอบน้ำไม่ชอบน้ำนะครับ ถ้าต้นที่ชอบน้ำก็ได้แก่ต้นยางนาตะเคียนทอง พะยอมกันเกลาต้นว่าต้นจิกน้ำนะครับนะพี่น้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะฮะ ถัดมานี่ครับมะฮอกกานีครับพี่น้อง มะฮอกกานีก็น่าปลูกนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับลายไม้สวยงามโตเร็วเลยนะครับ มีพี่น้องคอมเมนต์มาถามว่ามะริดยังมีอยู่ไหมยังมีนะครับยังมีต้นละ130นะฮะ รวมค่าจัดส่ง อันนี้ก็จัดส่ง500กว่าต้นนะครับไปที่อำเภอบ้านแพงนะฮะ นะครับก็จะเขียน นี่ครับ เขียนชื่อเอาไว้ในถุงนะครับเพราะว่าพี่น้องบางทีก็ไม่รู้จักต้นไม้ เพราะว่ารายการต้นไม้ที่สวนเขียวหมื่นปีนี้ก็ ประมาณ90ชนิดนะครับ90ชนิดได้นะครับ นี่ครับ ก็จะเรียงกันแบบนี้ครับพี่น้องเขาเรียกว่าเรียงแบบตั้งหรือ45องศา นะครับ นี่ครับด้านหลังนะฮะ ต้นไม้ไม่ค่อยช้ำนะฮะเท่าที่ส่งมาก็โอเคนะครับ พี่น้องที่สั่งก็มี feedback ที่ น่าพอใจนะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ทีนี้การจะสั่งแบบนี้นะครับในเขตภาคอีสานนี่ก็ต้อง 350 ต้นขึ้นไปนะฮะถ้าเป็นไม้ป่า นะครับ หรือว่ายอดโอนนี่ก็ 3,500 บาท ถึงจะคุ้มนะฮะ ถึงจะคุ้มกับค่าส่ง 3,500 บาทก็คือรวมค่าภาคอื่นๆนั้นก็ต้อง 5,000 บาทขึ้นไปนะฮะ 5,000 บาทก็รวมกับค่าส่งเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหากล้าไม้หรือว่ากำลังจะสร้างนิดนะฮะผลไม้ก็มีหลากหลาย นะครับพี่น้องที่สนใจก็ไปดูใน Facebook ได้นะฮะเคยโพสต์เอาไว้อยู่หรือไม่ก็ ส่งข้อความมาถามก็ได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่ได้เล่น Facebook นะฮะอาจจะไม่ถนัดนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะฮะที่เบอร์ของผม เบอร์ 088-594-5626 นะครับ เบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่น้องที่ช่วยอุดหนุนนะครับอุดหนุนกล้าไม้ แล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับสร้างโลกสีเขียว นะครับปลูกไว้เป็นบำนาญชีวิตปลูกไว้ให้เป็นมรดกแก่ลูกหลาน ปลูกให้โลกร่มเย็น นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ ช่วงนี้ก็ เป็นฤดูฝนนะครับฝนก็มีมาบ้างแล้วก็เหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้นะครับ ไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมาแห้งแล้งนะฮะ <laughs> นะครับช่วงนี้ก็เหมาะกับการปลูกต้นไม้เป็นอย่างยิ่งนะฮะ พี่น้องก็ปลูกเอาไว้นะครับไม่เสียหลายนะฮะ ปลูกตามหัวไร่ปลายนาคนละ10ต้น20ต้น นะครับหรือใครจะปลูกมากก็ยิ่งดีนะครับผม โอเคครับพี่น้องก็ วันนี้ก็มาจัดส่งแบบกล่องนะครับส่วนพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะจัดส่งแบบกล่อง นะครับพี่น้องที่ไม่ได้สั่งหลายร้อยต้นก็ยังสามารถสั่งแบบกล่องได้นะฮะ เราก็ยังส่งเหมือนเดิมนะครับต้นละ10 บาทเหมือนเดิม นะครับผม โอเคขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ